ครับคุณครูและนักเรียนทุกท่านที่กำลังสับสนอยู่กับระบบ DEEP นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบ DEEP ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ตั้งแต่การสมัครเข้าใช้งานไปจนถึงการโหลดแอปพลิเคชัน ที่จำเป็นจะต้องใช้งานกับตัวระบบ DEEP นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ กับตัวที่ใช้บนคอมพิวเตอร์นะครับ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ไปที่ตัว Chrome Browser นะครับ แล้วก็ไปที่จุด สาม จุดด้านบนนะครับ ก็ให้เลือกเป็นแท็บที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ สาเหตุที่ให้เลือกแท็บนี้นะครับ เพราะว่าตัว DEEP เองเนี่ยบางทีถ้าเรายังมีการใช้งานหรือล็อกอินค้างไว้อยู่นะครับ มันก็จะไปติดกับบัญชีเก่าทำให้ระบบมีปัญหานะครับ ในตอนนี้ก็เลยแนะนำให้ใช้โหมดนี้ไม่ว่าจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บ DEEP เลยนะครับ d go th นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกถูกเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็อ่ะคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็มาลงทะเบียนนะครับ เราก็จะมีข้อตกลงในการใช้งานเยอะแยะนะครับ เราก็อ่านทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่สำคัญ ตัวนี้ผมเป็นเลขสมมุติขึ้นมานะครับ เป็นนักเรียนในโรงเรียนผมนี่แหละนะครับ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดก็สมมุติขึ้นมานะครับ เป็นกรกฎาคมวันที่สองนะครับ ถ้ามีข้อมูลนะครับ เราก็จะกดถัดไปได้นะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้ถ้าบอกข้อมูลผิดพลาดนะครับ ให้ติดต่อแอดมินโรงเรียนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคุณครูคอมพิวเตอร์นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ากรอกชื่อภาษาอังกฤษ ตรงนี้จะมีการเช็คด้วยนะครับว่าให้ใส่ได้เฉพาะชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ เป็น เอส ที ดี นะครับ เป็นนักเรียนคนที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เอส ที ดี นะครับ บี เอ็ม นะครับ เอส ที ดี บี เอ็ม นะครับ เขาก็ให้ใส่ชื่อลงไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้พวกข้อมูลการติดต่อนะครับ ก็ให้เรากรอกไปจนครบนะครับ เมื่อกรอกครบแล้วนะครับ ก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้กรอกรหัสผ่านนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของรหัสผ่านก็คือ จะต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัว มีตัวอักษรและตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยอักขระพิเศษนะครับ เราก็ลองใส่เข้าไปเลยนะครับ สำเร็จนะครับ ก็จะได้อีเมลมา ตรงนี้ให้จดไว้นะครับ เพราะว่าแคปหน้าจอไม่ได้นะครับ เพราะถือว่าเป็น security นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบทันที ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะยังไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ลองเข้าไปที่ตัว Google ใหม่นะครับ แล้วเราเขาเขาจะให้เราป้อนนะครับ std นะครับ b นะครับ s i o b e c moe go นะครับ th นะครับใส่ password นะครับ เมื่อเข้าสู่บัญชีได้สำเร็จนะครับ ก็จะไม่มีเงื่อนไขของทาง Google อีกนะครับ แล้วก็ยอมรับไปนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการเข้าใช้งาน DEEP ครั้งแรก แต่ตรงนี้ถ้ามีปัญหาตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ลองเข้ามาที่ระบบ DEEP ใหม่นะครับ เพราะว่าเขาจะจดจำรหัสเก่าไว้อย่างที่ว่านะครับ ก็จะเป็น error ของระบบอยู่นะครับ เราก็เข้าระบบเข้ามานะครับ คราวนี้จะเข้ามาได้แล้วนะครับ ในหน้าจอมือถือจะต่างจากของเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ก็คือเราจะเห็นตัวปฏิทินขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูอยู่ตรงด้านบนนะครับ ของเด็กก็จะมีอ่าอย่างเด็กชายตั้งใจเรียนดีเนี่ยนะครับ ก็จะมีตารางเรียนนะครับ แล้วก็ตารางเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสื่อหลักจากทางกระทรวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Microsoft ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสื่อของ Google นะครับ ถัดลงมาใน Microsoft มีอะไรบ้าง ตรงนี้จะลิงก์ไปที่ youtube นะครับ ในการสอนนะครับที่เป็นการใช้งาน Microsoft Teams นะครับ จะเป็นการเปิดแท็บใหม่ให้อัตโนมัตินะครับ ในมือถืออถ้าเป็น Google นะครับ จะยังอยู่หน้าเดิมนะครับ แต่ก็จะเป็นวิดีโอในการสอนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับที่หน้าหลักก่อนนะครับ ส่วน True นะครับ True เนี่ย พอเปิดนะครับปุ๊บเนี่ยคือปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ปัญหาคือเวลาเราล็อกอินของ True นะครับ เราลองล็อกอินดูนะครับอ่าเขาบอกว่าเป็น Single Sign On นะครับ มันไม่มีที่ให้ล็อกอินนะครับ เขาบอกว่าจะเก็บคุกกี้นะครับ ยอมรับเลยก็ได้นะครับ มันไม่มีที่ให้ล็อกอินนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไงก็คือของ True เนี่ย ผมลองโหลดแอปพลิเคชัน True ปลูกปัญญามาแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่ใช้แบบ Single Sign On ได้นะครับ แล้วเขาก็ยังไม่รู้จักรหัสของตัว DEEP นะครับ วิธีการที่จะใช้งานของเว็บ True ปลูกปัญญาได้นะครับ เทคนิคก็คือตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม สาม ปุ่มด้านบนนะครับ เราเลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวรูปแบบของเว็บไซต์มันก็จะเปลี่ยนไปในรูปแบบของที่เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีให้ sign in with Google นะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เรามาเลือกอีเมลนะครับ ตรงนี้เราถึงจะใช้ Single Sign On ที่ว่าได้นะครับ เพราะว่าในตัวแอปพลิเคชันตัวของ True ปลูกปัญญาเนี่ยก็จะให้ล็อกอินผ่าน Facebook อยู่ดีนะครับ อ่าเรามาดูข้างบนนะครับ ก็จะเป็นชื่อตั้งใจนะครับ ตามที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ส่วนวิธีการใช้งานบทเรียนเดี๋ยวยังไงจะทำคลิปสอนในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้จะมารีวิวการเข้าระบบต่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปทีนี้นะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งคือตัว Start D ครับ ตัว Start D นี่ทำยังไง ลองคลิกเข้าไปนะครับ ตัว Start D เนี่ยเขาจะบอกให้เราออกจากโหมดไม่ระบุตัวตนเลยนะครับ เราจะอยู่ต่อหรือออกเนี่ยอยู่ต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์หลักตัวนี้จะวิ่งไปที่หน้าที่ให้เราไปเหมือนกับว่าเป็น iOS นะครับ เราออกไปเลยนะครับ ลองออกไปนะครับ เขาก็จะมาติดตั้งแอป Start D ให้ใน Android ก็มีนะครับ พอเราออกมาปุ๊บ เราก็จะติดตั้งได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ จริงๆ Start D นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเผื่อในอนาคตใน DEEP เนี่ยเขาจะมีการซื้อบทเรียนเพิ่มให้นักเรียนนะครับ ก็ก็เข้าเป็นเอกชนอีกเจ้าหนึ่งที่เข้ามาร่วมนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีบทเรียนให้เรียนฟรีได้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้เรียนฟรีบ้างนะครับ เราก็คลิกเปิดเข้ามาที่ Start D ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ให้มาเลือกระดับชั้นนะครับ สมมติว่าเด็กชายตั้งใจอยู่ม หนึ่ง นะครับ เขาก็จะแนะนำแอปพลิเคชันของเขานะครับ ดูวิดีโอเสร็จนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับทำแบบฝึกหัดได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีคำแนะนำก็จะมีค่าเรียนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็กดสิ้นสุดไปได้นะครับ แล้วเขาก็จะขออนุญาตการเข้าถึงมีเดียต่างๆนะครับ ก็เราก็ต้องอนุญาตไป มาถึงหน้านี้แหละนะครับ ก็จะยังมีการอธิบายอยู่นะครับ มีการอธิบายอยู่นะครับม หนึ่ง มาดูนะครับว่าอย่างวิทยาศาสตร์ม หนึ่ง มีอะไรให้เรียนนะครับอ่าเขาก็จะบอกว่าวิธีการเพิ่มเลเวลก็คือดู วี โอ ทำแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนนะครับ แล้วค่อยไปตะลุยโจทย์อย่างเงี้ยนะครับ มีให้เรียนฟรีอยู่ <coughs> นะครับจะจะตะลุยโจทย์เลยก็ได้นะครับขอโทษครับ จะลองไปตะลุยโจทย์ก็ได้นะครับหรือหรือตรงนี้นะครับฟรีอ่าเดี๋ยวลองไปตะลุยโจทย์กันดูก่อนนะครับวิทยาศาสตร์ข้อหนึ่งยังไม่มีข้อสอบนะครับ ลองกลับมาดูก่อนนะครับโครงสร้างและหน้าที่ของ อะไรนะเซลล์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำแนะนำนะครับ แล้วลองวิดีโอนะครับมันก็จะมีแบบฝึกหัดให้นะครับ นะครับเดี๋ยวลองไปลงทะเบียนดูนะครับ ก็บันทึกได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรไงเราก็จะใช้ของเขาอยู่แล้วนะครับ ตั้งใจเรียนดีนะครับ อืมแล้วก็เลือกอีเมลของเราไปนะครับ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ลองไปดูนะครับ นะครับ แล้วก็ ยอมรับแล้วก็เริ่มเรียนดูเลยนะครับ อ่านะตรงนี้เขาก็จะให้มาใส่รายละเอียดของตัวเรานะครับก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับไม่มีไม่มีอะไรนะครับก็ใส่เป็นที่อยู่โรงเรียนไปก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็บันทึกไปนะครับใส่เสร็จก็บันทึกไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้ใส่เบอร์โทรผู้ปกครองอีกนะครับแล้วก็ ใส่ได้นะครับไม่เป็นไรเราก็ใส่เบอร์โทรผู้ปกครองไปใส่รายละเอียดของผู้ปกครองไป อ่านะครับพอถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าที่เป็นหน้าสมาชิกหรือหน้าล็อกอินได้แล้วนะครับเพื่อเก็บ รายละเอียดของการเรียนนะครับ ก็จะมีคำแนะนำนะครับโปรไฟล์ใหม่นะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับว่ามันก็จะมี ส่วนที่เรียนได้ฟรีนะครับแล้วก็ส่วนที่ จะต้องชำระค่าเรียนแต่ว่าในอนาคตทางกระทรวงเขาอาจจะ ให้เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับในอนาคตหลังจากที่กระทรวงเจรจากับทางเอกชนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ลองเข้ามาเรียนฟรีในส่วนที่มันฟรีนะครับสำหรับตัว Start D นะครับผมว่าก็เป็น แอปพลิเคชันหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเรียนของเด็กๆ เพราะว่า มันมีแอนิเมชันครับน่ารักน่ารักนะครับ พอดีใช้ไมค์อยู่นะครับ ก็เลยไม่มีไม่มีเสียงนะครับ ก็จะเตรียมเนื้อหาวิดีโอยังไม่จบเนี่ยคือข้อดีของ StartDee ก็คือเขาจะมีคำเตือนอยู่ตลอดว่าเราทำอะไรค้างไว้นะครับ เวลาเราเข้ามาเนี่ย เขาจะมีคำเตือน ขึ้นมาเตือนให้เรา เรียนรู้อยู่เรื่อยๆ ว่าเออตรงนี้เรายังไม่ เสร็จนะ นะครับเขาก็จะเตือนเรานะครับ ว่าดูตรงนี้เสร็จแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จ เพื่อที่จะกระตุ้นว่าเอ๊ะเราดูตรงนี้ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปิดแอปพลิเคชันลงไปได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้งานระบบ DEEP ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่เรา จะต้องติดตั้งอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น StartDee นะครับ พวก Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะมี Word Excel PowerPoint อย่างนี้นะครับ พวกแอปพลิเคชันในของตัว Google เองนะครับ ที่ยังไม่ได้แนะนำไปนะครับ พวกนี้ก็จะต้องติดตั้งเพื่อความสะดวกในการใช้งานในมือถือนะครับ ส่วนการใช้งาน แอปพลิเคชัน แต่ละตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะได้มาแนะนำการใช้งานกันอีกนะครับ ตรงนี้เป็นเพราะว่าเราใช้มุมมองของเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ตอนที่เราจะไปใช้ของ True ปลูกปัญญานะครับ ถ้าเราเอาออกนะครับ ก็จะกลับมาที่ มุมมอง ปกตินะครับของอโทรศัพท์นะครับ ก็จะทำให้ดูได้ ง่ายขึ้นกับหน้าจอแนวตั้งนะครับ แต่ถ้าจะใช้ระบบของ True ปลูกปัญญานะครับ อย่าลืมว่าให้ไปใช้เวอร์ชัน ที่เป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ตัวระบบ DEEP เองยัง ยังไม่เสถียรนะครับ หรือยังมี Error อยู่บ่อยๆ ก็แนะนำให้ใช้ใน แท็บที่ไม่ระบุตัวตนนี้นะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ เพราะว่าบางทีก็จะไปจำ อีเมลที่เป็นบัญชีเดิมในโทรศัพท์ของเรานะครับ มันก็จะทำให้ เกิด ความสับสนของตัวระบบ ก็จะเกิด Error ได้นะครับ เราก็จะไม่สะดวกในการใช้งานนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเอาไว้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาแนะนำแอปพลิเคชันในการใช้งานนะครับ ใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ